ห้า เดือน แต่ใส่เสื้อของเด็ก สิบ เดือน มันก็จะเป็น character ของเด็กบ้านนี้นะจ๊ะ คือ oversize วันนี้เดี๋ยวก็จะเอาลูกโป่งมาผูก แล้วก็ทำเป็นว่าแบบบินได้ น้องพอช่วยเดี๋ยวนี้จับหน่อยสิน้องพีทลอย
ช่วยกันจับช่วยกันจับ
น้องพีทลอยแล้ว น้องพีทลอยแล้ว น้องพอดึงไว้ ดึงไว้ ดึงไว้ น้องพีทจะขึ้นแล้ว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้จะพาน้องพอไปสนามเด็กเล่น outdoor น้องพออยากไปไหม
อยากเล่นจัง
รองเท้าฉัน Prada เหมาะสมแก่การมาก เป็นคุณพ่อที่เตรียมตัวมาพร้อม อุ้ยเดี๋ยวนี้กลัว มันสูงมากน้องพอดูพื้นสิ <laughs> Oh my god
ตามมาตามมา
ครับเด็ด
เย้
บอกแล้วจ๋าอย่าให้มีลูกตอนแก่เห็นไหมล่ะ